สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำเรื่อง ก็ของเล่นนี้นะครับ โม่นะ ก็ มีของเล่นนี้นะครับ ที่เพิ่งซื้อ 2-3 วันเมื่อกี้ยังไม่แกะ ตอนนี้กำลังแกะก็มีกล่องนะ เนี่ย นี่เดี๋ยวเพื่อจะมาเริ่มแกะเลยนะ เริ่มแกะ เดี๋ยวเพื่อระวังก่อนนะ แกะมันเป็นยังไง โอ้ย โอ้ย แข็งมากแข็งมากเลยนะครับ นะครับ ก็แกะยากมากแกะยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปหยิบช้อนก่อนนะ วันนี้ เอาไอ้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้หลังบ้านครับ มา ช้อนแล้ว เริ่มเปิดเลยไป เปิดได้เลย ก็นี้ก็วิธีเล่นกับผมนะครับต้องใช้ iPhone อย่างเดียวนี่เนี่ยใช้ไว้ vivo หรืออะไรก็ได้นะครับ โทรศัพท์ ขนาดโทรศัพท์ผมยังใช้ไม่ได้เลย ก็ใช้ไปแล้วแป๊บ ไปหยิบอันเล็กก่อน ช้อนเล็กอันนี้ ก็ หยิบช้อนเล็ก